ความรักอันมหาศาลจากแฟนคลับทำให้จางหลิงเฮ่อถึงขั้นน้ำตาซึมค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศสุดประทับใจในงานปิดกล้องซีรีส์ OVERDO นะคะ ที่เหล่าวอนัทหรือกลุ่มแฟนคลับของจางหลิงเฮ่อมารวมตัวกันเพื่อแสดงความยินดีกับการสิ้นสุดการถ่ายทำของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คืองานในวันนี้แฟนๆมากันเยอะมากๆนะคะ บรรยากาศอบอุ่นสุดๆ ดังนั้นไม่แปลกใจเลยค่ะที่จางหลิงเฮ่อนะคะ จะรับรู้ได้ถึงความรักอันมากมาย ที่แฟนๆมอบให้เขาจนถึงขั้นน้ำตาซึมค่ะ นี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ระหว่างดาราศิลปินกับแฟนคลับที่มอบให้กันและกันค่ะ ซึ่งในวันนี้จางหลิงเฮ่อก็จัดเต็มมากๆนะคะ เลี้ยงอาหารเครื่องดื่ม แจกของที่ระลึกมากมาย ตลอดทั้งวันให้กับแฟนคลับที่มารอเขานะคะ พร้อมกับออกมาเจอกับแฟนคลับด้วยรอยยิ้มอันสดใส และ take care เอาใจแฟนๆได้อบอุ่นมากๆค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าจางหลิงเฮ่อนะคะ คือพระเอกจีนอีกหนึ่งคนที่มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆนะคะ ด้วยทั้งความสามารถความหล่อเหลา และความเอาใจใส่แฟนๆทำให้เขาได้รับความรักอย่างมหาศาล แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับบรรยากาศสุดประทับใจนี้ หรือว่าชอบจางหลิงเฮ่อเพราะอะไร ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆ ข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ